สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาว Fitness Today ทุกท่านนะคะ วันนี้ครูตาลจะมาแนะนำเครื่องออกกำลังกาย Leg Press นะคะ เป็นเครื่องออกกำลังกายบริเวณต้นขาด้านหน้าแล้วก็สะโพกของเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่เครื่องกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงที่จุดปรับของเครื่องก่อนนะคะ จุดแรกของเครื่องก็คือที่นั่งของเรานะคะ เราสามารถปรับเข้าและปรับออกได้นะคะ จุดที่2ของเราก็คือแผ่นน้ำหนักนะคะ เราสามารถเพิ่มหรือลดแผ่นน้ำหนักได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มลองเล่นกันก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวให้สมาชิกทุกท่านนั่งที่เก้าอี้แบบนี้นะคะ เท้าทั้งสองข้างวางไว้ที่แผ่นวางเท้าเลยค่ะ เข่าปลายเท้าฝ่าเท้าวางไปแนวเดียวกันนะ โอเค หลังยืดอก ชิดเบาะไว้ มือทั้งสองข้างจับที่แผ่นด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำหนักตามที่เราสามารถ เล่นได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันก่อนนะยืดอกไว้สูดลมหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกค่อยๆถีบออกไป หายใจเข้างอเข่ากลับมา เกร็งหน้าท้องยืดอกสายตามองไปทางด้านหน้าหายใจออกค่อยๆถีบออก หายใจเข้าลงช้าเกร็งหน้าท้องหายใจออกถีบออกไป ขออีก2รอบนะคะหายใจเข้า หายใจออกรอบสุดท้ายหายใจเข้าลึกๆหายใจออกถีบออก โอเคต่อไปค่อยๆงอเข่ากลับมานะคะวางแผ่นน้ำหนักลงเบาๆนะ โอเค ข้อควรระวังของเครื่อง leg press นะคะ หนึ่งเวลาเราถีบออกไปนะคะฝ่าเท้าส้นเท้าควรจะวางไว้ที่แผ่นน้ำหนักไม่เปิดขึ้นมานะคะ ข้อควรระวังที่2เวลางอเข่ากลับมาหัวเข่าเราไม่ควรแบะออกเพื่อ support หัวเข่านะคะ สะโพกเกร็งหน้าท้องเกร็งหลังเพื่อ support ด้านหลังนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ